ค่ะ แพท แพทเดียวกัน สามารถทำอะไรได้ถึงสองแบบเลยนะคะจะทำแบบเรียงแถวก็ได้ อันนี้แบบเรียงแถวแต่เรียงแถวนี้จะดูเบียดกันหน่อยนึง ทำยังไงก็ทำคล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่ว่า ช่วงที่เป็นโซ่สามเนี่ยเราไม่เอาเราจะเอาแค่ช่วงที่เป็นโซ่สองพอ อันนี้ป้าทำเม็ดแบบใหม่ให้ดูอีกใครจะชอบแบบเม็ดแน่นๆหรือเม็ดอ่า แบบไหนก็ลองไปปรับดูนะคะการทำก็เหมือนกันค่ะ โอ้ยลม ลมฝนมา ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อะไรเรียงแถว ทำให้ดูที่หกเม็ดพอนะคะ ใครจะชอบเจ็ดเม็ดแปดเม็ดก็เพิ่มไปแต่ป้าจะทำให้ดูที่หกเม็ดนะ หกคูณสอง ก็โซ่สิบสอง หนึ่ง ไม่ใช่โซ่เอ่อทำ x สิบสองครั้งในห่วงวงกลม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง เสียงลมฝนมา สิบสอง ดึงผิดฝั่ง สิบสอง ยังไม่ต้องชิดมากนะคะ แล้วก็มา C แต่ตรงเนี้ยเราจะขึ้นแค่โซ่สอง แบบเก่าแบบวงกลมเนี่ย เราขึ้นที่โซ่สามแต่อันเนี้ยเราจะขึ้นแค่โซ่สอง จะขึ้นแค่โซ่สอง โซ่สองก็ไม่ต้องแน่นมากนะคะหนึ่งสอง เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ C หนึ่งสอง เฮ้ยป้ามองถนัดปะเนี่ย สี่ หนึ่งสอง สาม สามห่วง สี่ ห่วง ห้า หก พอดี ลองให้ดูที่หกห่วงนะคะ เมื่อสีแล้วเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะหนึ่งสอง ต้องซูมไหม อ่า โซ่ที่หนึ่งโซ่ที่สองจิ้มไป จิ้มไปโซ่ที่หนึ่งเส้นเดียวพอ ดึงไหมมาลองสีเหลืองให้ดูนะคะจะจะได้ชัดๆชัดหรือเปล่า หนึ่งสอง โซ่สอง F หนึ่งครั้งอันนี้ป้าจะทำเม็ดลองดูเม็ดแน่นๆอย่างนี้ให้ดูนะคะ เม็ดเขาดูแน่นๆดิ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะคะป้าทำแบบนี้ให้ดู ไม่ปลดหมดเดี๋ยวไว้อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้นะคะ ปลด โซ่หนึ่ง แบบแรกเราถัก F ไปเลยใช่ไหมคะแต่แบบนี้ป้ายังปลดไม่หมด อย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ถัก T อ่าแล้วก็รวบ มาข้างหน้าอย่างนี้ หนึ่งสอง จิ้มไปที่โซ่หนึ่ง โซ่ที่ติดกันนี้ที่เหลืออีกหนึ่งโซ่เนี่ยเพราะในห่วงจะมีสองโซ่นะคะสองโซ่ทำห่วง จิ้มไปสี่ สี่แล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิมโซ่หนึ่ง จิ้มไปในหนึ่งเส้น ของห่วงที่สอง หนึ่งสอง อันแรกปลดหมด อันนี้ปลดไม่หมดเหลือไว้ก่อน นี้นะคะ โซ่หนึ่ง อันนี้ถักที หนึ่งสองสาม จิ้มไปโซ่ที่สาม อันนี้เม็ดก็จะแน่นขึ้นนะคะ เม็ดก็จะแน่นขึ้น แล้วก็ เนี่ยอันนี้ โซ่ที่สอง สี่ โซ่หนึ่ง ห่วงนี้ คลิปนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วนะคะ ถักที หรือใครจะทำแบบเดิมก็ได้นะคะ ทำเม็ดแบบเดิมก็ได้ แบบนี้เขาก็จะแน่นขึ้น หรือใครจะเปลี่ยนมาทำแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เรา หรือใครมีวิธีของตัวเองก็ เอาไปใช้ดู ก็มีหลายคนนะคะนะคะที่เขาเปิดสอนเอทำสอนใน YouTube อะ ถ้าใครไม่ชอบของป้าก็ไปไล่ๆหาดูนะคะมีสอนเยอะจ้ะ อันนี้เป็นแบบที่ป้าก็ คิดของป้าไปเรื่อยๆสอง ความชอบไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครเคยไปลงเรียนแบบที่เขาเปิดสอนสวยๆอ่ะ ก็อาจจะมาดูของป้าแล้วก็ว่าเออ ไม่เท่าไหร่ นะคะแบบนี้ ลองดูนะคะ จะจบแล้ว ถ้าใครชอบแหลมก็ไปหาวิธีดูนะคะป้าทำได้ประมาณนี้เองค่ะแต่ถ้าเป็นไหมพรมอาจจะ อาจจะดูแหลมไหมนี่มันจะดู กลมๆอย่างเงี้ย อ่าจบแถวนี้แล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งสีเหลืองไป ได้นะเสร็จแล้วก็ดึงสีเขียวมา ดึงสีเขียวลอดมาลอดเส้นลอดห่วงนี่มา ขึ้นโซ่สองไม่โซ่อ่าขึ้นโซ่สอง แล้วก็สี่ เหมือนเดิมค่ะโซ่สอง โซ่สองนี่อย่าแน่นมากนะคะ โซ่สอง สี่ใต้นี้ใต้ดอกเหมือนเดิมสี่ทั้งโซ่หนึ่ง อธิบายหน่อยแล้วกันเผื่อว่าใครเปิดมาเจอคลิปนี้ไม่ได้เจอคลิปที่แล้ว โซ่สอง สี่ สี่ใต้กลีบนี้ ใต้ดอกเนี้ย เราที่เราขั้นหนึ่งไว้อ่ะ หนึ่งสอง อืม อะไรโทรศัพท์จะดับเหรอ เดี๋ยวเพิ่งพังนะ เป็นโทรศัพท์ หนึ่งสอง อ่า ซีมาถึงตรงนี้แล้วนะคะที่เราซีไปเนี่ย เราก็ซีเลยค่ะ ซีซียกเส้นสีเหลืองขึ้นมาด้วยนะคะ ซีซีเสร็จแล้วไม่เราไม่ทำโซ่อีกสามรอบรอบที่สองแล้วนะคะทำแค่นี้พอแล้วเราก็มา มาจิ้มตรงโซ่ที่หนึ่งของเนี่ยที่มีสองโซ่เนี่ยจิ้มไปโซ่ที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นเม็ด แต่แบบนี้ก็จะเบียดกันนิดนึงนะคะมันไม่เหมือนอันอันนั้น แต่นี่เป็นมาลัยเรียงแถวค่ะณเวลานี้คิดได้แค่แบบนี้นะคะมาลัยเรียงแถว ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำดู เนี่ยค่ะ ซีลงตรงนี้ตรงโซ่เนี่ย สี่ การซีเนี่ยอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะเดี๋ยวเม็ดเขาจะไม่ไม่ตรงกัน ซีตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะคะ อันนี้โซ่ที่หนึ่งโซ่ที่สองหนึ่งสองเห็นไหม ดึงมาเส้นเดียวพอ สี่ หนึ่งสอง อ่ะปลดเลยนี่ อันนี้ปลดไม่หมด โซ่หนึ่ง ค่ะจิ้มลงโซ่นี้ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิม แบบนี้นะคะเนี่ย ก็จะได้แบบนี้ มาลัยเรียงแถว แต่ตรงนี้เขาจะเบียดกันนิดนึง แต่ก็น่าจะได้นะคะ โอเคนะคะลองไปลองทำดูนะ ถ้าใครชอบมาลัยเรียงแถว